ซึ่งก็เป็นที่มาเรื่องของการเพิ่มมาตรการในการรักษาความปลอดภัยเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างเช่นที่ด่านผ่านแดนสากลไทยลาวช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานีก็มีการคุมเข้มและการตรวจสอบนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าออกอย่างต่อเนื่องครับ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองประจำด่านผ่านแดนสากลไทยลาวช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานียังคงคุมเข้มบรรดานักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางผ่านเข้าออกที่พรมแดนด้านนี้อย่างต่อเนื่อง หลังจากที่มีการจับกุมชายต้องสงสัยเป็นผู้ร่วมขบวนการในการวางระเบิดที่แยกราชประสงค์ ซึ่งการดำเนินการคุมเข้มตามด่านชายแดนตอนนี้ก็เป็นไปตามคำสั่งของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองโดยผู้ผ่านด่านขาเข้าและขาออกจากประเทศไทยที่ด่านพรมแดนช่องเม็กเฉลี่ยแล้ววันละประมาณ 3,000 ถึง 5,000 ราย ส่วนใหญ่เป็นชาวไทยและก็ชาวลาวนะครับ ส่วนชาวต่างชาติก็จะมีประมาณ5% โดยระยะนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองช่องเม็กจะตรวจเข้มเป็นพิเศษกับกลุ่มชาวต่างชาติที่อยู่ในข่ายต้องสงสัย และสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการออกหมายจับไปแล้วก่อนหน้านี้ ซึ่งอาจทำให้การเดินทางเข้าออกพรมแดนช่วงนี้ต้องใช้เวลานะครับในการตรวจเอกสารและก็เอกลักษณ์บุคคลให้มากขึ้น อย่างไรก็ตามการตรวจตราที่ผ่านมาก็ยังไม่พบกลุ่มผู้ต้องสงสัยดังกล่าวครับ